สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สามสิบหก แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา พีช้างส้มแคนงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด ดี ที คันนี้ จดทะเบียนปี ห้าสาม นะคะ รถจดทะเบียนตุลาปี ห้าสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานบนหรือคานโค้งจากตราช้างนะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้ารุ่น เอส ดี หนึ่งหกศูนย์ จากตราช้างค่ะ และด้านหลังคันนี้เราจัดเป็นผานพรวนนะคะ เป็นผานพรวนหกใบยี่สิบสอง จากตราช้างไว้ให้ค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ แถมจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เราจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้งสี่เส้นสำหรับ L สามหกศูนย์แปด คันนี้ จดทะเบียนปี ห้าสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและผันไถ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ค่ะ พี่ช้างส้มคันงามคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด ดี ที คันนี้ ตัวเครื่องเป็นสามสูบนะคะ สวยเดิมค่ะ ไม่มีรอยแกะถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึม ตรวจเช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้ คันนี้เราสั่นเอ่อเราใส่ท่อลั่นปลายไทเทไว้ให้นะคะ เรียกว่าพร้อมรั่น พร้อมลุยกันเลยค่ะ ตัวนี้นะ ชั่วโมงทำงานนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อย หนึ่งพันสองร้อย กว่าชั่วโมง ระบบเกียร์เกียร์หลักเป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้รถสภาพสวยๆ ยางเต็มทั้งสี่เส้น ดูช่วงท้ายกันหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ช่วงท้ายงามๆเลยนะคะ พี ที โอ พร้อมใช้ค่ะ เกาะตัวตัดหญ้า เกาะตัวโรตารี่จบหมุนได้เลยนะคะ อุปกรณ์หนังคันนี้เราจัดเป็นผานพรวนตาช้างไว้ให้นะ เป็นผานพรวนหก บาย ยี่สิบสอง นะคะ ตัว ดี เอช สองสองหก นิโป้นะคะ ตัวนี้นะ ตัวผานสวยๆนะคะ รถสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ จดทะเบียนปี ห้าสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและผานไถคันนี้ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ